โชว์เนี่ยปื๊ดหัวมันยาเสียมกูมีแห้งกล <laughs> สวยงามน้องมาเบิ่งหัวนี่ไม่ไหวแต่ของไงละมือนี่
ได้แล้วบ่
ได้แล้วของไงบาน เอ้ย สามหัวพี่น้อง เบิ่ง มีสับหัวหนึ่ง โอ้ สวยเอ๊สวัสดีค่ะ ต่อฟังซิคือเกาจ้า อ่า ขุดมันคือเกาพี่น้อง จ้ามาลุ่นน้ำไม่อุ้ยเด้อ มากับย่าเสมกับแม่ปีกผุนลงผุน มาลุ่นหัวนี่พี่น้องหน่อยหรือไง มาลุ้นมาลุ้นโอ้ คำหนึ่ง โอ้ยร่มเย็นดี ได้บ่จ้า
ได้จ้า
เกือบได้ <laughs>
หากินบ่คุ้มปากแล้ว
โอ้
โอ้
ปลาอีหยังใส่หม้องบ่
มองจีซ้ำ
โอ้
ยังบ่ค่อยถือกอยู่
โอ้ได้มาหลายแล้วบ่นั่น
ได้หลายอยู่แล้วมอง
<laughs> ได้หลายมอง <laughs>
มองสองกระสอบคนเดียว
เออ
โอ้ย
เนี่ยมันหลายหน แต่ว่ามันเห็นหัวมัน
อยู่ใส่ไงหากมันนั่นบ่
เนี่ยเกี้ยเวียนเบิดเลยนี่
หลายบ่ เออดกลนมาแม่
กดมาพี่
<laughs>
หัวอ่อนหัวแก่อย่างนี้ยังสิ
ฮะ หัวไหม โอ้ สวยเอ้หัวนี่บ่สับ กุนปังบักโดนถ้ากระพอหัวพี่น้อง
ทำเบิดหัวใหญ่ เลยมันอยากซับตรงนี้
ไม่เป็นอันก่อนโคโลอยู่นี่ นึกว่าบ่แม่นมัน
มาเลย อันนี้เขา
มันจริงนี่ มีจักหัว โอ้ย สามหัวพี่น้อง เบิ่ง มีสับหัวหนึ่ง บ่สับกับว่าแม่นแม่อุ้ยอีกแล้ว เป็นสามหัวโอ้แต่มันงาม เป็นแซงเป็นแซงเลย ขาวงามเนาะนี่หัวเก่า ออกยากแท้ ตำในไข่ ได้แต่ใส่นี่แหละพี่น้องมือนี่ ได้แต่ใส่เป็นตะหักตะหักตะหัก
อ้อเอแปะ
ตรงมา
โอ้ยเบิ่งคนไทย คนใดหัวใหญ่ที่นี่
นี่ไง นี่แหละใหญ่สุดย้ายมือนี่ นี่ <laughs> บนทางบนยาเสียมกำลังยาวอยู่พี่น้อง ขุดทวนทวนอยู่พุ่น
แล้วก็ถอดหมวกถอดแก้ว
ยายปีกกระทวนทวน
หมวกแล้วก็ถอดสูเลยเนี่ย
<laughs> หัวกระดอดทิมละ <laughs> โชว์เนี่ยปืดหัวมันยาเสียม กูมีแห้งกล <laughs> ไม่ได้หัวใหญ่แท้
เจ้าให้เจ้า
โอ้ย มันมาหน่วยแท้
นี่ฝากฝากเสื้อตัว ฝากเสื้อสิ แล้วเจ้า
อย่างไง
อิหยังล่ะ ฮะ
แม่นใส่เจ้าของซื้อมือของ
โว้ย เฮ้ยฟังเสียง
มันแกน โอ้ยแกนหลาย หัวใหญ่นี่ล่ะ นี่ละเมือดใหญ่มือนี่ น้องมาเบิ่งหัวนี่ไม่ไหวแต่ของใหญ่ละมือนี่
ได้แล้วบ่
ได้แล้วของใหญ่บาน เอ้ย เอ้ย
โอ้ยมันก็ไม่เจาะลุงนี่
หากระไดหัวใหญ่ อืมมันหลุนหัวนี่ โอ้ สวยงาม เอ้าคือกระเด็นไกลได้บ้าน หัวหนึ่ง โอ้กำลังงาม มันออกหัวเนี่ย อะไรเป็นกระมานแดง เจ้าก็มากลนคือกัน พากันออกเมื่อแล้ว เบิ่งผลงานจ้า ตาแม่อุ๋ยมือนี่ ตายาสีมปุ่นยาสีมรักได้หัวใหญ่เลยพุ่นน่ะพุ่นเนาะ
เดี๋ยวในประเทศไทย
เบิ่งของยายปีก เซียนคัก โอ้ย โหดพะโล
ปลาไผ่หมุน
นี่ใส่เลยหัวคือกันนี่เนาะ
ไปเมื่อละจ้า เมื่อย ดูผลงานผลงาน